สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอัปเดตโปรอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะ สำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครก็สามารถนะครับผมรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนดูจนจบนะครับผมจะได้เข้าใจรายละเอียดต่างๆได้นะครับและท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมก็จะมาสอนรับอินเทอร์เน็ตในแอปตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นแอปของ TrueMove นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโปรเน็ตกันก่อนนะครับผม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัวนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้แน่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับผม สำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับ878ดอกจัน808 118สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นแลกวันใช้งานให้กับซิมเรานะครับผมอยู่ที่ 30 วันนะครับหรือว่า 1 เดือนนั่นเองนะครับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุสามารถกดตัวนี้ได้นะครับผมมันจะต่ออายุให้กับซิมเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 2 กดดอกจัน878ดอกจัน808 120สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมแลกวันใช้งานเหมือนกันนะครับเพิ่มให้กับซิมของเรา365 วันนะครับหรือว่า 1 ปีเลยนะครับตัวนี้คุ้มมากเลยนะครับทุกคนใครที่สนใจนะครับผมเพิ่มอายุซิมให้กับเรานะครับก็สามารถนะครับผมกดตามนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 3 นะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม878ดอกจัน0975สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเล่นเน็ตนะครับผม เล่นโซเชียลทั่วไปนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมอยู่ที่ 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถลองกดสมัครตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 4 นะครับผมก็กดดอกจัน 900 นะครับดอกจัน3510สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตจะได้มา1กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนั่นเองนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน878ดอกจัน829 957สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราได้มา 100 MB สามารถใช้งานได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเน็ตแบบใช้ในยามฉุกเฉินประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 6 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 6 กดดอกจัน 118 ดอกจัน 901 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้มาก็คืออยู่ที่1 กิก สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วัน เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบเลยนะครับ ผมหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับ ใครที่มีแอป TrueMove หรือว่า True ID โดยตรงนะครับ เราสามารถนะครับผมเข้ามารับอินเทอร์เน็ตในแอปได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับ True Point แลกเน็ตกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมสามารถมารับได้ของที่ใช้เครือข่าย TrueMove โดยตรงนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนแต่ผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ point ด้วยนะครับ ใครที่สนใจสามารถมากดรับสิทธิ์แล้วก็อ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคน